สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คลิปนี้มาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้านที่คอมเมนต์มาถามครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเขาไปเห็นโพสต์เห็นแชร์ทางสื่อสังคมออนไลน์ ก็มีการบอกว่าวันช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก มกราคมนี่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะกดเงินสดได้ หนึ่งพัน นะ นะอันนั้นมันมีการโพสต์การแชร์กันในสื่อโซเชียลสังคมออนไลน์ ก็เลยคอมเมนต์มาถามที่ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ เก้า มกราคมก็เลยตอบ ให้ชัดๆเลยนะครับเพราะว่ามันใกล้จะถึงช่วงวันที่ สิบเอ็ด แล้วเดี๋ยวไปกดเงินมันจะไม่มี นะ ก็เลยนำมาเล่าให้ฟังก่อนเพื่อเตือนให้ทราบไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ กรณีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเงินสด หนึ่งพัน บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนทั้งนั้น ตอนนี้ข่าวของหน่วยงานภาครัฐของรัฐบาลก็ดีเขาไม่มีมาตรการเติมเงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ไปกดเงินสดได้ หนึ่งพัน บาท นะหรือกี่พันบาทก็ช่างไม่มีครับตอนนี้ไม่มีเลยนะ ภาครัฐไม่มีมาตรการกดเงินสด หนึ่งพัน บาทหรือกี่พันบาทก็ไม่มี ซึ่ง กรณีกดเงินสดมีเฉพาะเงินค่าน้ำค่าไฟที่เราจ่ายไปแล้วและลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วเราได้คืน กรณีใช้น้ำใช้ไฟไม่เกินกดเงินสดได้ ตัวนั้นมีเป็นเรื่องของปกตินะแล้วก็ทีนี้ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาเติมให้เดือนละสองร้อยบาทนั้นก็ทุกวันที่ยี่สิบสองของเดือนอันนั้นมีเป็นเป็นเรื่องปกติ นะส่วนพิเศษ หนึ่งพัน บาทนี่ หากไปเห็นที่ไหนว่ามี การที่จะกดเงินได้ หนึ่งพัน บาทก็เป็นข่าวปลอมทั้งนั้นนะครับเพราะว่า หน่วยต่อต้านข่าวปลอมหรือว่าศูนย์ข่าวปลอมแห่งประเทศไทยนี่เขาได้เอาไปลงในเว็บไซต์เขาแล้วว่ากรณีกดเงินสด เป็นของขวัญปีใหม่ หนึ่งพัน นี่ก็เป็นข่าวปลอม กรณีกดเงินสดได้ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปเดือนละพันยิ่งได้หลายเดือนติดต่อกันเลยนะนั่นได้หกเดือนติดต่อกันไปเลยนั่นเขาก็ลงในเว็บไซต์ศูนย์ข่าวปลอมแล้วว่าเป็นข่าวปลอมอย่าเชื่ออย่าแชร์กันอ้าวตอบคำถามท่านผู้ชมแล้วนะครับตกลงกดเงินสด หนึ่งพัน บาทเป็นข่าวปลอมนะครับไม่มีนะครับก็อย่าหลงไปกดก็แล้วกัน นะไม่มี ชัดเจนนะครับ สวัสดีครับ